ชมบรรยากาศดีๆพี่น้องนี่ มาเบิ่งอันข้าวนาปังเขาเจ้า ทุ่งใหญ่เติบอยู่ ป๊าดอากาศดีคักเลยวะ นี่ก็ของหน้า <laughs> คือว่าจังไดประตู
โอ้ย ซื้อกลม
นี่ตู้ประตูตู้กลมละ
เออ
บ้านดอนคงเลยนี่ โอ้ดอนทงเดียวเห็นอยืนไกลๆ หาคลิปส่งงานพี่น้อง ใกล้แล้วนี่ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว เลี้ยงแล้ว
เออ
เม็ด จักไรประตูนี่
ช่วง6-7 ไร่นะ
6-7 ไร่
ไร่อยู่แล้วอยู่หั่น
<laughs>
อยู่บ่เช้า3 ไร่30อยู่บ่หน้าทงนั่น
โอ้โอ้ฝุ่นฝุ่น
เออทงคนละทง
อืม
คนละเจ้า
โอ้
เจ้านั่นเขาเจ้ามีรถเกี่ยวอยู่เขาเจ้าไปมาของไร่ลง
อืม <coughs> โอ้นก็เจ้านี่ยังเอายังผ่า ยางติแนวไรนก
อืม
หลายก็ดอกพี่น้อง
ทงนี่ก็มีของรถเกี่ยวก็มีรถเกี่ยวคือกันแหละแต่เขาบ่ทันมาเกี่ยวทันได้พอเกี่ยว
บรรยากาศดีครับครับ <coughs> ทุ่งใหญ่เติบอยู่ มีสามเจ้านี่เนาะเนาะ
เออสามเจ้าแล้วมันร่วมกันอยู่
เออสามเจ้า เฮ็ดอันหน้าปีฟาร์มวันประตู
เห็นหน้าปีเขาสิเฮ็ดบ่บ่นี่มันน้ำท่วมแม่มองนี่
โอ้
เออมองนี่น้ำฝนตกมามันน้ำท่วมรถ
เฮ็ดได้แต่หน้าปังติ
เออ
หน้าปีส่งเสียดบ่ได้
หน้าปีนี่ย่านบ่เฮ็ดเด้อ
มันคุมเนาะมันคุมคักน้ำท่วมคือว่า
ยามใดก็ท่วมยามนั้น
อยู่ไกลห้วยห้องพด เห็นเดี๋ยวเห็นอยู่ ไกลกับทงหนองหาน
อืม
อากาศสดชื่นแจ่มใสครับ <coughs> ซุ่มนั้นประมาณเดือนหน้าเขาเจ้าก็ได้เกี่ยวแล้วโอ้ย เดี๋ยวเห็นอยู่ เห็นหอดคุ้ย คุ้ยหลายหลายเป็นคุ้ย